แชร์ลูกโซ่ภัยร้ายที่ต้องเฝ้าระวัง เป็นยังไงบ้างครับ ตลอดระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมา ทีมงานรู้ได้รวยดี ได้นำเสนอเรื่องราวของแชร์ลูกโซ่ ทั้งในต่างประเทศ รวมไปถึงในประเทศไทย ว่ามีจุดกำเนิดอย่างไร มีพฤติการอย่างไร มีเรื่องราวที่จะต้องเฝ้าระวัง ระมัดระวังเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่ได้อย่างไร รวมไปถึงวิธีการกระบวนการที่หน่วยงานภาครัฐ ได้มีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งแน่นอนครับ เรื่องราวของแชร์ลูกโซ่จะยังไม่ได้จบสิ้นเพียงเท่านี้ครับ เพราะยังมีองค์ประกอบหลายอย่างที่จะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดแชร์ลูกโซ่ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เรื่องราวสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจต่อผู้คน ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ทีมงานรู้ได้รวยดีจะยังคงดำเนินการเดินหน้าเพื่อที่จะช่วยเหลือให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของแชร์ลูกโซ่อยู่ต่อไป สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่องรู้ได้รวยดี ท่านสามารถที่จะแจ้งเบาะแส หรือมีความเห็น หรือมีคำถามเข้ามาที่ช่องรู้ได้รวยดีของเราที่นี่ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการช่วยกันคนละไม้ละมือในการที่จะแก้ไขปัญหาแชร์ลูกโซ่ต่อไป นอกเหนือจากนั้นครับ ในส่วนของช่องรู้ได้รวยดี ยังมีความจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่หลักของเรา ก็คือการนำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย เพื่อที่จะพัฒนาผู้คนให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพทำธุรกิจเครือข่ายครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ติดตามในส่วนช่องของเราจะได้รับรู้ทั้งในเรื่องราวของธุรกิจเครือข่าย รวมไปถึงความคืบหน้าหรือสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่อยู่ต่อไปนับจากนี้ครับ ถ้าท่านอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ